สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องเป่าลมดูดใบไม้ Greenworks รุ่น 40 โวลต์ตัวนี้อย่างละเอียดกันเลยครับ สำหรับใช้แบบฟังก์ชันเป่านะครับ ก็ให้นำท่อเป่าตัวนี้นะครับ มาเสียบตรงๆเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ สังเกตให้ตัวกระเดื่องสีเทาตัวนี้นะครับ มันมาอยู่ในช่องตรงนี้พอดีนะครับ กดเข้าไปจนได้ยินเสียงดังแกรกแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ ต่อไปวิธีการเสียบแบตเตอรี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือนำแบตเตอรี่ 40 โวลต์ 4 แอมป์มาเสียบให้ตรงร่องแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป ลักษณะนี้นะครับ จนได้ยินเสียงดังแกรกนะครับ เครื่องก็พร้อมที่จะทำงาน ต่อไปผมพูดถึงวิธีเปิดปิดเครื่องนะครับสำหรับเครื่องเป่าลมดูดใบไม้ตัวนี้นะครับ มันจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้ 1 จุดนะครับ แล้วก็ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่ม High Speed เร่งรอบสูงสุดของมอเตอร์นะครับ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเวลาที่จะต้องเป่าอะไรที่กระเด็นแรงๆนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็กดปิด แต่ทุกครั้งที่เวลาเรากดเปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม High Speed ตัวนี้ก็จะสว่างขึ้นมาด้วยนะครับ เราสามารถกดปิดได้นั่นเองนะครับสำหรับปุ่มเร่งระดับนะครับ สามารถเร่งได้ทั้งหมด 6 ระดับนะครับ ตั้งแต่ 1 นะครับ ไปจนถึงระดับที่ 6 นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบเปิดให้ดูนะครับ ในนี้เป็นระดับที่ 1 นะครับ พร้อมปุ่มไฟ High Speed ที่มันโผล่ขึ้นมา เราจะปิดก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ แล้วก็เร่งรอบได้ตามความต้องการนะครับ ถ้าจะเลิกใช้งานก็กดปิดเครื่องแบบนี้แค่นั้นเองนะครับสำหรับวิธีการใช้งานรูปแบบของเป่านะครับ ถ้าเราจะเป่าใบไม้ให้มากองรวมกันนะครับ ควรที่จะใช้แรงลมที่เบาๆนะครับ ในระดับ 1-3 ก็พอนะครับ เพื่อที่เราจะเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นรูปแบบดูดต่อไปนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครที่ต้องการเป่าให้กระเด็นทิ้งไปเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อนไปจนถึงระดับที่ 6 หรือเพิ่มแรง speed สูงสุดนะครับของมอเตอร์โดยการกดปุ่ม High Speed ได้ด้วยนะครับ ลักษณะนี้ก็จะเป็นวิธีการเป่าใบไม้ให้กระเด็นออกไปไกลๆบริเวณพื้นที่ที่เราจะเป่านั่นเองนะครับ ต่อไปเกี่ยวกับฟังก์ชันการดูดนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องถอดไอตัว ท่อเป่าตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็หงายเครื่องขึ้นมานะครับ มันจะมีตัวไกกระเดื่องตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการล็อกฝาครอบใต้ท้องเครื่องไว้นะครับ เราก็เลื่อนลงมาแล้วก็ง้างออกมาลักษณะนี้ แล้วก็จับฝาครอบ ง้างออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ สังเกตนะครับที่ใต้ท้องเครื่องนะครับ มันจะมีใบมีดสีดำเป็นฟันอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ มีความคมนะครับทำหน้าที่ในการตัดเศษใบไม้นะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆลงมาแล้วไหลเข้าสู่ถุงเก็บใบไม้นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการประกอบนะครับ ก็นำท่อดูดนะครับ ขนาด 4 นิ้วที่แถมมา เวลาที่ลูกค้าได้ไปใหม่นะครับ มันจะแยกเป็น 2 ท่อนนะครับ ก็จับเสียบให้แน่นนะครับสำหรับวิธีการประกอบให้นำส่วนปลายที่แหลมแบบนี้นะครับ เสียบเข้ามาด้านในตรงช่องทางนี้ก่อนนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วสังเกตนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ มันจะเป็นร่องตรงนี้ครับ เพื่อรองรับไอตัวกระเดื่องนี่พอดีนะครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ มันก็จะทำหน้าที่ในการ ล็อกไอตัวท่อดูดให้แน่น ต่อไปนะครับ เราก็แค่นำถุงเก็บใบไม้นะครับ มาเสียบต่อได้เลยนะครับ สำหรับถุงเก็บใบไม้ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีซิปให้เราด้วยนะครับ เวลาที่ดูดใบไม้ขึ้นมา มีปริมาณที่มากแล้วนะครับ เราต้องการจะเททิ้งนะครับ ก็สามารถที่จะเททิ้งได้เลย โดยการลูดซิปแบบนี้นะครับ ลงมา แล้วก็เททิ้งได้เลยนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ถุงเก็บเศษใบไม้นะครับ มันยังมีสายสะพายมาให้ด้วยนะครับ เอาไว้คล้องนะครับ เวลาที่เราใช้รูปแบบของการดูดนั่นเองนะครับ วิธีการประกอบก็ง่ายๆเลยครับ เหมือนกันก็คือจับเสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีการดูดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เพียงแค่เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ฟังก์ชันดูดได้เลยนั่นเอง สำหรับขั้นตอนการดูดนะครับ ผมแนะนำให้ เร่งระดับอาจจะระดับที่ 4-6 นะครับ หรืออาจจะกดปุ่ม High Speed ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อง่ายต่อการดูดใบไม้ขึ้นมานั่นเองนะครับ เพราะว่าใบไม้แต่ละชนิดนะครับ มีขนาดไม่เหมือนกัน บางอันอาจจะเล็ก บางอันอาจจะใหญ่ หรือบางอย่างอาจจะยาวนะครับ มันก็จะยากต่อการดูดขึ้นมา เพราะฉะนั้นควรที่จะเร่งระดับการดูดนะครับ ให้แรงๆไว้ก่อน ส่วนคลิปรีวิวการใช้งานจริง ฟังก์ชันการเป่าและดูดนะครับ ผมจะมีแปะ ให้ดูตรงท้ายคลิปนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีการใช้งานของเครื่องนะครับ ที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามนะครับ ที่ใต้คอมเมนต์ของช่อง YouTube Greenworks Shop Thailand และ MPK Shop Online ของเราได้เลยนะครับ หรืออาจจะทักเข้ามาที่ช่องทางเพจ Facebook ของเราก็ได้นะครับ ที่เพจ Greenworks Shop Thailand และเพจ greenwork.in.th นะครับ นอกจากนั้นสามารถ Contact Line นะครับ เข้ามาที่เบอร์โทร 0918521712 ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ ในครั้งหน้าเราจะมารีวิวแบบเจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับ product ของ Greenworks ชิ้นอื่นๆนะครับ ให้ได้รับชมและติดตามกันต่อไป สวัสดีครับ